สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะแต่ผมก็จะมาแนะนำรีวิวไฟล์เทมเพลตหัวเราะอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชันที่ 7 แล้วนะครับเวอร์ชันที่ 7 เนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ครับก็จะมีอยู่ 3 แบบครับแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นเลข 5 ที่พุ่งออกมาจากตรงกลางอย่างนี้ครับแล้วก็แบบที่2เนี่ยก็จะเป็นเลข 5 ที่พุ่งออกมาจากทางซ้ายมือครับแล้วก็แบบที่3เนี่ยก็จะพุ่งออกมาจากทางขวามือครับซึ่งรูปแบบต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีขอบเงาหรือตำแหน่งขนาดฟอนต์อะไรต่างๆเนี่ยสามารถแก้ไขเองได้ทั้งหมดเลยนะครับสีเป็นแบบไล่สีสวยๆใส่เงาใส่ขอบสวยๆได้แก้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็แก้ง่ายมากๆในเวอร์ชันนี้ครับเพื่อนๆก็จะได้ไปทั้งหมด 3 แบบครับแต่เป็น 6 ไฟล์ครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูครับว่า 6 ไฟล์เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจไฟล์นี้ครับดูรายละเอียดทั้งหมดนะครับที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็ทิ้งรายละเอียดทั้งหมดไว้แล้วนะครับใต้คลิปนี้ครับแล้วก็ในคลิปนี้นะผมจะมาสอนเพื่อนๆใช้ไฟล์เทมเพลตตัวนี้กันนะครับก็เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการลงแล้วก็วิธีการใช้งานกันเลยครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ไปถึงนะครับทำการแตกไฟล์ได้เลยครับ แตกไฟล์อย่างนี้เลยแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับจริงๆผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆโหลดฟอนต์ตัวนี้มาก่อนครับดับเบิลคลิกขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเป็นลิงก์ที่ไว้โหลดฟอนต์เลยนะครับเพื่อนๆก็โหลดมาก่อนครับฟอนต์นี้เป็นฟอนต์ฟรีนะครับโหลดมาก่อนได้เลยนะเพราะว่าเป็นฟอนต์ที่ผมใช้ทำไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะก็ถ้าเกิดโหลดมาลงเครื่องแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เด้งแจ้งเตือนหาฟอนต์นั่นเองนะก็เพื่อนๆลงฟอนต์ก่อนก็ได้นะแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามาในโฟลเดอร์นี้นะอย่างที่ผมบอกเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไปทั้งหมด 6 ไฟล์นะครับ6ไฟล์ที่ผมหมายถึงเนี่ยมันก็จะเป็น 3 รูปแบบอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือกลางซ้ายขวา ถ้าเกิดเป็นกลางเนี่ยมันก็จะมี 2 แบบ 2 แบบก็คือมันจะมีแบบที่มี motion blur หรืออาจจะเป็นแบบชัดๆเลย จะเป็นเลข 5 ชัดๆเลยนะแล้วก็จะมีแบบพุ่งจากทางซ้ายมือแล้วก็เป็นแบบมี motion blur ผมจะเขียนกำกับไว้คำว่า blur นะมันก็จะเป็นแบบมี motion blur แล้วแต่คนชอบแล้วกันตรงนี้นะ ก็ทำให้ไปเลือกใช้กันนะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ไฟล์อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ลากมาตามที่อยู่ที่ผมขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะลากมาอย่างนี้นะ แต่หรือถ้าเกิดใครหาโฟลเดอร์ที่ผมขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้ไม่เจอเนี่ยไม่เป็นไรนะ ไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลย แต่ถ้าเกิดใครหาที่อยู่ตรงนี้เจอเนี่ยเพื่อนๆสามารถก๊อปไปวางได้เลยนะก๊อปไปวางได้เลยเดี๋ยวผมจะลบออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปเข้าอีกวิธีหนึ่งให้ดูนะ ไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะ ถ้าเกิดใครหาโฟลเดอร์อย่างที่ผมขึ้นเนี่ยไม่เจอเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Mac หรือจะเป็น Windows นะ เป็น Mac ก็ไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะ ถ้าเกิดใครหาโฟลเดอร์ที่อยู่ตามนี้ไม่เจอนะ ไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลย พอมาที่โปรแกรม Premiere Pro เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาที่แถบกราฟิกด้านบนนะไม่ว่าจะเครื่อง Mac หรือ Windows ก็ได้นะ แล้วก็เปิดไฟล์เทมเพลตที่เราโหลดมาเนี่ยก็คือให้มันเป็นไฟล์อย่างนี้นะ เพื่อนๆก็จับลากใส่ในแถบ Essential Graphic ตรงนี้ได้เลยนะเนี่ยครับเพื่อนๆลากคลุมทั้งหมด หรือเพื่อนๆคิดว่า เราอยากได้ตัวที่มันไม่เบลอเราอยากได้ตัวที่มันชัดๆเนี่ยเพื่อนๆก็เลือกเฉพาะตัวที่มันชัดๆเข้าอย่างนี้ก็ได้นะ ก็คือเราจะไม่เลือกตัวเบลอเข้าไปนั่นเองนะเพื่อนๆก็ลากแค่ 3 ตัวไปแค่นี้ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะลากเข้าไปหมดเลยลากเข้าไปก่อนก็ได้นะก็ลากคลุมทั้งหมดแล้วดึงมาใส่ในนี้นะ พอดึงมาใส่เสร็จแล้วเนี่ยมันก็เนี่ยครับมันโหลดมาแล้วนี่ครับก็จะเป็นไฟล์ 6 ไฟล์นี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันว่าไอ้เบลอกับไม่เบลอเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ผมบอกไว้ก่อนแล้วกันนะว่าไอ้ไฟล์ที่ผมทำมาเนี่ยทำมาเป็นไฟล์ 4K นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ในโปรเจกต์ที่เป็น 4K เนี่ยมันก็จะเป็นไฟล์ปกติเนี่ยแหละมันก็จะเป็นขนาดเท่ากันกับโปรเจกต์ของเพื่อนๆนะมันจะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ขนาดพอดี แต่ถ้าเกิดเราไปใช้ในโปรเจกต์ที่เป็น 1080 เนี่ย เพื่อนๆลากมาถึงเนี่ย เพื่อนๆอาจจะต้องคลิกขวานะครับ แล้วก็ set to frame size หรือปรับขนาดตรงสเกลเนี่ย ก็คือย่อมันลงมาครึ่งหนึ่งนั่นเองนะ ก็คือ 50% มันก็จะได้พอดีกับโปรเจกต์อย่างนี้นั่นเองนะ แต่ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างในโปรเจกต์ที่1080 แล้วกันจะได้ง่ายๆ1080 แล้วกันโปรเจกต์นี้เดี๋ยวผมลบอันนี้ก่อน แล้วก็วิธีการใช้งานครับ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆเจอช่วง เดี๋ยวผมลองเล่นวิดีโอดูก่อนนะ
ฉี่ 이게 우리
สมมุติแล้วกันสมมุติอาจจะเป็นช่วงหัวเราะผมปิดเสียงไปเลยดีกว่าจะได้ไม่รบกวนกับเสียงพูดนะก็สมมุติแล้วกันนะสักช่วงหนึ่งถ้าเกิดเราอยากจะใส่เนี่ยเราก็ลากมาใส่ได้เลยจริงๆแล้วมันก็คือลากมาใส่ได้เลยถ้าเกิดชอบในตัวแบบที่ผมตั้งมาพอลากมาใส่เนี่ยถ้าเกิดเป็นโปรเจกต์ที่ 1080 เนี่ยคลิกขวานะแล้วก็ set to frame size มันก็จะพอดีอย่างนี้แล้วเราลองเล่นดูปึ๊บ แค่นี้เองง่ายดาย อันนี้ก็คือวิธีการใช้งานเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่าว่าไอ้เบลอกับไม่เบลอเป็นยังไง ลืมผมก็ลากมา2ตัวมี ย่อมันก่อน อย่างที่ผมบอกเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นตัวเบลอนะตัวเบลอมันก็จะเป็นแบบเบลออย่างเงี้ยมันจะดูแบบเบลอนะไม่คมชัดอันนี้ก็จะเป็นตัวแบบที่คมชัดนะมันก็จะไม่มี motion blur ตัวอย่างนี้ก็โอเคนะมันก็จะเป็นเลข5แบบชัดๆไปเลย แล้วแต่คนชอบอันนี้ก็จะเป็นแบบมันจะเบลอๆอย่างนี้ใช่ไหมลองเล่นดู ปึ๊บปึ๊บ มันก็จะเบลอๆมีทุกตัวนะที่จะเป็นซ้ายก็มีเบลอนะถ้าเกิดพุ่งมาจากทางซ้ายมือเนี่ยก็คือต้องกดตรงนี้ด้วย set to frame size พุ่งมาทางซ้ายมันก็จะเบลอๆอย่างนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวชัดๆนะ ประมาณนี้ปุ๊บปุ๊บตัวชัดแจ๋วอย่างนี้นั่นเองจริงๆวิธีการใช้งานแบบง่ายๆเนี่ยคือผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลากทุกตัวนะลากทุกตัวมาเนี่ย สมมุติเพื่อนๆตัดงานซะส่วนใหญ่ในโปรเจกต์ที่เป็น 1080 เพื่อนๆก็ลากมาในโปรเจกต์ที่เป็น 1080 ลากลงมาทุกตัว แล้วก็ลากคุมทั้งหมดนะครับคลิกขวาแล้วก็ set to frame size ก็จะพอดีกับขนาดโปรเจกต์เราแล้วทุกตัวเนี่ยเพื่อนๆก็แก้ไขไปในแบบที่เราต้องการนะผมดึง background มาหน่อยก่อนแก้ไขทุกตัวนะให้เป็นแบบสีที่เพื่อนๆต้องการอาจจะเป็น ขอบเงาฟอนต์ต่างๆเนี่ยแก้เป็นแบบที่เราต้องการทั้งหมดแล้วให้เพื่อนๆทำการ Export ไปแบบที่ไม่มีพื้นหลังนะเดี๋ยวผมจะมา Export แบบไม่มีพื้นหลังให้ตอนที่ผมแก้ไขตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมทำให้ดูนะว่าทำยังไงตอนนี้เราก็มาดูในส่วนที่ไฟล์มันสามารถแก้ไขอะไรได้บ้างนะคือในตัวนี้เนี่ยแก้ไขได้เยอะมากนะก็ไล่ไปเลยแล้วกันนะผมเอาตัวนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันก็กดที่ตัวมานะวิธีการแก้ไขเนี่ยก็ให้เพื่อนๆครับมาดูในส่วน edit นะไอ้ตรงคำว่าข้อความเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเคยซื้อไฟล์เทมเพลตของผมไปเนี่ยแล้วถามว่าสามารถแก้คำได้ไหมจริงๆมันจะแก้เป็นคำอะไรก็ได้เนี่ยแต่ผมก็ทำออกมาให้เป็นตัวเลข5อยู่แล้วอ่ะมันก็ไม่น่าแก้แต่สำหรับบางคนเนี่ยเขาบอกว่าอยากใส่เป็นภาษาอังกฤษก็ลองดูว่ามันจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษ555อย่างนี้ผมก็ไม่รู้ไงว่าเข้ากันหรือเปล่าแต่คือมันเปลี่ยนคำได้ถ้าเกิดใครชอบก็ลองดูนะแต่ผมจะใช้เป็นเลข5แล้วกันนะก็ข้อความเนี่ยใครจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้แต่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนมาหรอกแล้วก็ตรงฟอนต์เนี่ยเพื่อนๆก็ลองเปลี่ยนฟอนต์กันดูนะแต่ผมจะใช้ฟอนต์นี้เนี่ยแหละมันเปลี่ยนฟอนต์ได้แล้วก็ขนาดจริงๆตัวเลื่อนนี้เนี่ยมันเลื่อนสุดแล้วใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลื่อนไปได้อีกนะถ้าเกิดต้องการให้มันใหญ่กว่านี้แต่จริงๆเนี่ยผมจะมีขนาดให้เพื่อนๆเลื่อนอีกก็คือตรงสเกลตรงนี้เพื่อนๆสามารถเพิ่มขนาดตัวสมมุติถ้าเกิดมันเล็กเกินไปเนี่ยสมมุติถ้าเกิดเปลี่ยนฟอนต์แล้วเนี่ยแล้วตัวมันเล็กนะสมมติเพราะว่าบางฟอนต์เนี่ยมันเล็กใหญ่ไม่เท่ากันเนี่ยเราเปลี่ยนฟอนต์ไปเนี่ยแล้วตัวหนังสือมันเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูแล้วกันผมลองฟอนต์นี้นะเห็นไหมตัวเนี้ยฟอนต์มันเล็กถ้าเกิดฟอนต์มันเล็กเนี่ยเพื่อนๆก็เพิ่มขนาดตรงนี้ได้หรือจะมาเพิ่มตรงสเกลก็ได้นะแต่การปรับแต่งตั้งค่าอะไรเกี่ยวกับขนาดเกี่ยวกับตำแหน่งเนี่ยถ้าเกิดเพิ่มมากเกินไปเนี่ยบางทีมันอาจจะหลุดขอบนะผมเลยทำเส้นไกด์มาให้เพื่อนๆนะก็คือทำแบบให้ทำได้ง่ายๆอ่ะก็คือเปิดเส้นไกด์ตรงนี้นะเพื่อนๆสามารถติ๊กตรงเนี้ยพอติ๊กเสร็จเนี่ยมันก็จะมีเส้นไกด์ออกมาทุกตัวนะแต่เพื่อนๆดูแค่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะเส้นไกด์เนี่ยเราก็ยึดตัวใดตัวหนึ่งเราลองเลื่อนมาผมจะใช้ตัวนี้เป็นต้นแบบแล้วกันก็จะมองแค่ตัวนี้ก็ทำไมถึงมีเส้นไกด์ไอ้เส้นสีฟ้าเส้นข้างในเส้นวงเล็กเนี่ยก็คือเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมที่ผมคิดว่าเหมาะสมที่ผมทำมานะก็คือถ้าเกิดใช้ฟอนต์เดิมเนี่ยมันก็จะขนาดเท่ากับกรอบสีฟ้านี่แหละแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเปลี่ยนฟอนต์เนี่ยเพื่อนๆก็ควรจะขยายให้มันเท่ากับเส้นสีฟ้านี้นั่นเองนะกรอบเนี้ยให้มันขยายให้มันเท่ากันก็คือมาขยายตรงสเกลก็ได้ตรงนี้ พอขยายเสร็จนี่เราเลื่อนได้เลื่อนแกน Y ขึ้นไป อย่างเงี้ยโอเคผมว่าโอเคและกำลังดีในความคิดผมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการจะใหญ่กว่านี้ก็ใหญ่ได้แต่มันจะมีขอบสีแดงไอ้กรอบสีแดงเนี่ยมันคือแบบถ้าเกิดใหญ่เกินกรอบสีแดงเนี่ยมันจะหลุดกรอบไปเดี๋ยวผมทำให้ดูถ้าเกิดเราต้องการให้มันใหญ่ใช่ไหมถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการให้ใหญ่กว่านี้แล้วลองเลื่อนดูเนี่ยครับมันจะหลุดกรอบมันไปละมันเป็นหลุดงานของมันไปละเพื่อนๆก็ขยายใหญ่สุดได้แค่กรอบสีแดงนั่นเองนะ ประมาณนี้แล้วเราเลื่อนขึ้นไป เพราะว่าถ้าเกิดใหญ่ไปเนี่ยมันก็จะใหญ่เกินนะผมว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะถ้าเกิดเราปรับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปิดเส้นไกด์ออกนะวิธีการใช้เราก็ไม่ได้ใช้ไกด์มันนะเราลองเล่นดูเนี่ยครับมันก็จะดูใหญ่ๆไปแต่ถ้าเกิดใครชอบก็โอเคนะตรงนี้แล้วแต่ผมทำมาให้สามารถใช้ได้ เราลองเปิดเส้นไกด์ใหม่แล้วผมจะย่อให้เลข5เนี่ยอยู่แค่กรอบสีฟ้าพอ มันจะโอเคกว่าไหมอะไรเงี้ยเราเลื่อนลง แล้วปิดเส้นไกด์ปุ๊บลองเล่นดู อันนี้ผมเปลี่ยนฟอนต์มันไป มันก็จะดูโอเคกว่าเพราะว่าขนาดผมทำมาประมาณนี้ นั่นเองไอในตัวเทมเพลตนี้เนี่ยมันไม่สามารถเพิ่มเลข5ได้นะผมทำมาให้แบบเลข5มันแบบพอดีเหมาะเจาะ ใครอยากได้แบบหัวเราะมินิมอลอย่างเงี้ยก็โอเค แล้วก็มีหัวเราะซ้ายขวาไอหัวเราะซ้ายขวาเนี่ยผมบอกนิดนึงแล้วกันว่าทำไมถึงทำหัวเราะซ้ายขวาเนี่ยมันเป็นการหัวเราะแบบคนที่ไม่ได้อยู่ในภาพของเราอ่ะเป็นคนอาจจะเป็นคนพูดอยู่นอกจอนอกภาพที่ไม่ได้เห็นในจอในภาพของเราเนี่ยเขาอาจจะพูดมาจากทางซ้ายมือเนี่ยเขาอยู่ในซ้ายมือของคนพิธีกรหลักสมมติมีพิธีกรหลักอยู่ตรงหน้าจอเราเนี่ยแต่เสียงเนี่ยมาจากทางด้านซ้ายมือเนี่ยเสียงหัวเราะเนี่ยมาจากทางด้านซ้ายมือเพื่อนๆก็เอาไอตัวหัวเราะนี้เนี่ยไปใส่ให้มันหัวเราะมาจากซ้ายมืออย่างนี้นั่นเองนะผมเลยทำออกมาให้มีหัวเราะทั้งซ้ายมือขวามือนั่นเองอันนี้คือบอกไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาปรับแก้ไอตัวเลข5นี้ให้ดูแล้วกันว่าปรับอะไรได้บ้างปรับฟอนต์ไปได้แล้วแหละเดี๋ยวผมกลับไปที่ฟอนต์เดิมแล้วกันเพราะว่าฟอนต์เดิมผมว่ามันอ้วนดีแล้วก็มันสวยงาม แต่มันใหญ่ไปผมก็จะย่อมันลงถ้าเกิดฟอนต์ไหนใหญ่ไปเล็กไปก็ย่อมันลงแล้วก็เลื่อนตำแหน่งให้มันอยู่กรอบตรงนี้ก็กำลังดีแล้วก็ปิดเส้นไกด์แล้วก็มีในส่วนของสีนะเราเปิดมาดูเนี่ยสีตรงนี้มันก็จะเป็นสีแบบไล่สีนะแล้วก็ตำแหน่งสีเนี่ยถ้าเกิดเปลี่ยนฟอนต์มาแล้วเนี่ยตำแหน่งสีมันเพี้ยนไปเพี้ยนมาอย่างเงี้ยเพื่อนๆสามารถเลื่อนได้นะเนี่ยครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้หมด แล้วก็อีกอันนึงก็เลื่อนได้อย่างนี้ นั่นเองประมาณนี้เรื่องสีปิดไปแบบรวดเร็วนะเรื่องขอบขอบก็คือสโตรกมันนั่นแหละเราลองเลื่อนดูเนี่ยครับขอบ ก็ประมาณนี้แล้วก็สีขอบก็เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนสีขอบได้แล้วก็เงาหนึ่งเงาหนึ่งก็ลองดูนะครับเปลี่ยนสีเงาหนึ่งก็ได้แล้วก็ distance เนี่ยลองดูตรงนี้ เงาหนึ่งก็คือไอ้เงาดำๆนี้ แล้วก็เปลี่ยนสีได้เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนทิศทางอะไรได้นะเงาหนึ่งเงาสองเป็นตัวไหนสีขาวก็คือเงาข้างในมันลองเลื่อนดูครับนี่ครับเงาด้านในมัน เปลี่ยนสีได้นะลองเปลี่ยนสีดู กินสีเหลืองนิดนึงโอเค ลองปรับดูให้มันแบบฟุ้งๆอะไรว่ากันไปแล้วก็ปิดไปแล้วก็เงา3เงา3นี่จะเป็นเงาสุดท้ายแล้วก็จะเป็นเงาแบบฟุ้งๆอย่างเงี้ย เงาล่างสุดนั่นเองลองเล่นดู นี่ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสีตรงนี้ดูดีกว่าว่าเป็นยังไง หรือใครอยากได้สีเดียวเนี่ยเราก็เอาอีกอันนึงมาจิ้มสีก็จะเป็นสีเดียวกันแล้วแค่นี้เองนะถ้าเกิดใครอยากได้สีเดียวแต่ผมว่า2สีเนี่ยแหละโอเคดีก็แล้วแต่รายการใครช่องใครเป็นสีไหนยังไงก็ลองปรับสีกันเอาเพราะว่าปรับสีตรงเนี้ยสีแล้วแบบไล่สีเนี่ยมันก็จะสวยดีนะก็สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆปรับตัวนี้ได้แล้วเนี่ยแล้วตัวอื่นเพื่อนๆอยากให้มันเป็นแบบแนวเดียวกันเนี่ยเพื่อนๆก็จำค่าหรือก๊อปค่าตรงนี้ไปวางไปในตัวอื่นๆนะผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะแต่เพื่อนๆต้องปรับทุกตัวให้เหมือนกันหรือใครจะปรับให้ไม่เหมือนกันก็ได้นะอันนี้คือแล้วแต่แต่ละคนนะก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดปรับได้เหมือนกันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเป็นธีมเดียวกันเป็นแนวเดียวกันเนี่ยหรือถ้าเกิดใครลากลงมาแล้วเนี่ยไม่อยากเปลี่ยนอะไรเยอะแยะเนี่ยเปลี่ยนแค่สีอย่างเดียวก็พอนะมันก็จะแบบได้แตกต่างจากคนอื่นหน่อยนึงก็คือเปลี่ยนสีแค่นั้นผมว่าเลข5ตัวฟอนต์นี้มันก็สวยงามแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆปรับแก้ทั้งหมดแล้วนะ ปรับแก้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ เราเอา background ออกนะ แล้วให้เพื่อนๆทำการexport ไฟล์เนี้ยแบบไม่มีพื้นหลังนะ ถ้าเกิดเรา export ไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นไฟล์วิดีโอเวลาเอามาใช้งานเนี่ย มันก็จะค่อนข้างง่ายกว่า หรือมันจะไม่ค่อยกินพลังงานเครื่องเยอะนะ ถ้าเกิดเป็นไฟล์ MOV มันจะใช้ง่ายกว่า ผมก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทำให้เสร็จเนี่ย แล้วก็ export ออกไปเป็นไฟล์ MOV ที่ไม่มีพื้นหลังนะ ก็ทำอย่างนี้ได้เลยนะ มาที่เฟรมแรกของตัวที่เราทำเสร็จนะ กด I แล้วก็มาที่เฟรมหลัง เราอาจจะเอาแค่เลข 5 มันพุ่งไปสุดแล้วก็ได้ เลข 5 พุ่งไปสุดอย่างเงี้ย ให้มันหลุดออกมาแล้ว แล้วเรากด O นะ แล้วให้เพื่อนๆกด Ctrl M เพื่อที่จะทำการ Export นะ ให้เพื่อนๆมาที่ Format นะ มาที่ Quick Time นะ แล้วก็ตรง Preset เนี่ย เราอาจจะเลือกเป็น GoPro Cineform RGB 12 bit with Alpha นี่นะ ก็คือให้มันเป็น with Alpha เนี่ย ไอ้คำว่า with Alpha เนี่ย มันก็คือเป็นแบบพื้นหลังไม่มีนะ เป็นแบบไม่มีพื้นหลังนั่นเองนะ แล้วก็เลือกที่เก็บของเรา เราจะเก็บไว้ไหนเราก็เก็บ ผมก็กดเซฟไป แล้วก็แค่นี้แหละ แล้วก็กด Export ได้เลยนะ ลองกด Export ดู แล้วเราก็ Export เสร็จเนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ทุกอันนะทำอย่างนี้ทุกอันเนี่ยครับไม่ว่าจะมีอันไหนทำทุกอัน หรือจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะแนะนำอีกนิดนึงก็คือเราไปทำในโปรเจกต์ที่เป็น 4K ไว้ก็ดี แล้วเราก็ Export ออกไปให้เป็น 4K เก็บไว้ คือไฟล์เสร็จแล้วนะก็คือ Export ไปเป็น MOV แบบ 4K นะเวลาใช้งานเนี่ยเราก็มาย่อเหมือนกันนั่นแหละ แต่คือมันจะได้แบบเวลาเราขยายได้เงี้ยมันก็จะขยายไปในทิศทางต่างๆ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ถ้าเกิดเรา Export เป็น MOV แบบ 4K นะแต่ผม Export ไปเป็นแบบ 1080 แล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะ Import เข้ามาให้ดูก่อนนะ ก็คือไฟล์นี้นะ ผมจะลากเข้ามาก่อนให้เพื่อนๆดูว่ามันเป็นยังไง นี่ครับเป็น MOV วิธีการใช้งานเนี่ยมันเป็น MOV แล้วมันก็คือไฟล์วิดีโอไฟล์หนึ่งใช่ไหมมันก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะ วิธีการใช้งานเพื่อนๆก็ลากมาที่ไทม์ไลน์ของเรา แล้วเราก็ลบเสียงนี้ออกก็ได้ หรือตอน Export ไปเนี่ยเราไม่ต้อง Export เสียงติดไป วิธีการใช้งานเพื่อนๆก็ลากวางปกติได้เลยนะ เหมือนไฟล์วิดีโอเนี่ยแล้วก็ข้อดีของมันเนี่ยมันคือมันทะลุไปแล้วนะนี่ครับมันไม่มีพื้นหลังนั่นเองนะอันนี้คือไฟล์ Export นะไม่ใช่ไฟล์เทมเพลตแล้วนะไฟล์เทมเพลตเราแก้ไขเรียบร้อยแล้ว แล้วเรา Export มาเป็นไฟล์นี้เดี๋ยวผมจะลากมาไว้ตรงนี้ดีกว่าให้เห็นชัดๆนี่ครับเป็นไฟล์นี้นั่นเองนะมันไม่มีพื้นหลังแล้วนะเพื่อนๆเห็นนะมันไม่มีพื้นหลังทำอย่างนี้ทุกตัวแล้วก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆทำเป็นไฟล์ 4K เนี่ยสมมุตินะเดี๋ยวผมหาช่วงก่อนตอนน้องลิซ่าหัวเราะแล้วกัน สมมุติอันเนี้ยเป็นไฟล์ 4K นะ เราลากลงมานะ ผมจะมาที่ Effect Control ครับ แล้วก็กดที่ Motion นะตอนเนี้ยสมมุติถ้าเกิดเป็น 4K เนี่ย เราก็จะย่อลงใช่ไหมเราก็จะย่อลง ถ้าเกิดเป็น 4K ก็จะย่อ แต่อันเนี้ยมันเป็น 1080 ใช่ไหม ผมเลยต้องขยาย เพื่อให้กรอบมันอยู่ด้านนอกอ่ะ แล้วเราก็จะขยับให้ไอจุดกึ่งกลางเนี่ย จุดกึ่งกลางของไฟล์วิดีโอเนี่ยให้อยู่ตรงกลางแบบแหล่งกำเนิดหัวเราะอ่ะอย่างเช่นปากนั่นเองนะ เราก็จะไว้ประมาณกึ่งกลางปากตรงนี้ เพื่อที่จะให้แบบเหมือนหัวเราะออกมาจากคนคนนี้นั่นเองนะเราก็ลองเล่นดู แต่อย่างที่ผมบอกเนี่ยทำไมต้องขยายเนี่ย ถ้าเกิดไม่ขยายเนี่ยมันกรอบมันก็จะอยู่แค่นี้ เราจำเป็นที่จะต้องขยาย แต่ถ้าเกิดเราใช้ 4K เนี่ยเราก็ไม่ต้องละ อันนี้เป็นไฟล์ที่ 1080 นะเราก็ต้องมาขยายอย่างนี้ แล้วก็เวลาเลข5เนี่ยมันพุ่งเนี่ยมันก็จะพุ่งออกนอกจออย่างนี้นั่นเองนะนี่ครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนิดนึงฟิตแล้วลองเพย์ดู เห็นไหม ถ้าเกิดเราไม่ได้เลื่อนเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้จับเลื่อนเนี่ยไอ้เลข5เนี่ยมันจะพุ่งออกจากตรงกลางอย่างเดียวใช่ไหมแต่ตอนนี้คนหัวเราะเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงกลางจอซะทีเดียวอยู่ด้านทางซ้ายมือเนี่ยเราก็เลื่อนตำแหน่งแต่ถ้าเกิดเราไม่ขยายเนี่ยแล้วเราเลื่อนอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นการหลุดขอบอย่างนี้นั่นเองนะเนี่ยครับขอบเนี่ยมันอยู่แค่นี้นะเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีเส้นสีน้ำเงินตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ขยายเนี่ยถ้าเกิดเราเลื่อนอย่างเดียวเนี่ยเราเลื่อนอย่างเงี้ยเห็นไหมตอนนี้มีขอบอยู่เนี่ยแล้วเราลองเล่นดูเลข5เนี่ยมันก็จะมีขอบอย่างนี้นั่นเองเราจำเป็นจะต้องขยายมันอย่างนี้ ขยายเลข5ให้มันออกไป แล้วเราก็เลื่อนจุดกึ่งกลางเนี่ยให้อยู่ตรงกลางหัวคนพอดีหัวคนหัวเราะ ก็จะดูเหมือนกับแบบคนนี้หัวเราะหน่อยอะไรแค่นี้ อะไรประมาณนี้ อย่างที่ผมบอกเนี่ยถ้าเกิดเราทำเป็น 4K เนี่ยแล้วเราขยายเนี่ยมันก็ยังชัดอยู่แต่อันนี้เนี่ยมันเป็น 1080 แล้วเราขยายมันก็อาจจะเบลอๆนิดหน่อยแต่มันก็ไม่มีผลหรอกเพราะว่ามันขึ้นระยะเวลาแบบวิเดียวเองอะ่ะมันไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นก็ถ้าเกิดใคร export เป็น 1080 ก็ไม่มีปัญหาหรอกผมว่าอันนี้ก็คือเป็นแนะนำวิธีการใช้งานแล้วกันนะแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดคอมใครแรงๆเนี่ยก็จะใช้ตัวเทมเพลตนี้ไปเลยก็ได้นะไม่ต้อง Export ไปก็ได้ถ้าเกิดเราใช้ตัวเทมเพลตนี้เนี่ยเราก็ลากมาวางก็แค่นี้ลากมาวางเห็นไหมมันก็ใช้ได้เหมือนกันแต่คือถ้าเกิด Export เป็น MOV เนี่ยมันก็จะใช้งานง่ายนะสำหรับคนที่อาจจะคอมไม่แรงมากนี่ครับไฟล์เทมเพลตผมก็เล่นลื่นปกตินั่นแหละ อันนี้เป็นไฟล์ 4K นะอย่างตอนนี้มันสเกล 50 เนี่ยมันก็เต็มจอของ 1080 แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราขยายขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็ยังไงก็ไม่เกิน100อ่ะถ้าเกิดเราขยายไปยังไงก็ถึงเกิน100นิดหน่อยมันก็ยังโอเคอยู่อย่างตอนนี้ผมเลื่อนมาตรงนี้ เห็นไหม เลื่อนหาตำแหน่งเสียงหัวเราะนั่นเอง อะไรประมาณนี้แล้วกันนะก็ถ้าเกิดใครชอบไฟล์นี้นะครับสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมลงรายละเอียดทั้งหมดไว้อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับในเวอร์ชันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ไปทั้งหมด6ไฟล์นะครับ3รูปแบบนะตรงกลางแล้วก็ซ้ายขวานั่นเองนะแล้วก็แบบ motion blur และก็แบบไม่มี motion blur นั่นเองนะก็ถ้าเกิดใครสนใจหรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะสามารถทักมาหาผมได้เลยนะทุกช่องทางนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ